สวัสดีค่ะแม่แอน
อยู่ไหนกันคะเนี่ยเฮ้ยเรือ
ตอนนี้เรา ที่
อยู่ไหนฮะ
เมือง Sibenik ประเทศ Croatia
Sibenik อ๋อโอ้โหเรือค่ะเรือ
ตรงที่เรา
เด็กๆทำอะไรเด็กๆเด็กๆทำอะไรฮะ
นี่เราขึ้นมาจ่ายตังค์ตั้ง550 บาทเพื่อมาเล่นของเล่นเนี่ยเหรอ ฮะ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เป็นป้อมเดี๋ยวเราจะไปดูวิวเมืองกันแต่ว่าให้ดูเด็กๆเล่นสนุกกันก่อน
นี่แต่แบบบ้านของเล่น้เขาทำดีมากเลยนะ
โอ ใช่ โหนี่มีสะพานไม้นะฮะ นี่สามารถปีนจากตรงนี้ขึ้นไปได้ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
ไหนปีนให้ดูหน่อยสิ มาม่าปีนให้ดูหน่อยสิ
มาเดี๋ยวของเขาขาดอ่ะ
<laughs> ของเขาขาด <laughs> หุยกายขับเรือมาม่า
ใช่
ดูสิดูสิ
ดูหน้าดูหน้าสิ
โอ้โหโห
ตาลงเรือเลย
ขับเรือเหรอ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เราต้องขึ้นไปตรงนี้ ดูดีดีอุ้ยเคสทำไมสไลด์แล้ว มันเหนียวงั้นล่ะคะ ฮะ
ใช้เท้า
ทำไมมันเหนียวอะฮะ
อยากไงหนูต้องใช้เท้า
มันเปียกมันเปียก
อ๋อมันเปียกอยู่อ๋อ โอ้โหชั้นล่างก็มีอ่ะฮะเนี่ย
ป๊าป๊าหนูไปปีนตรงนู้นให้ดู
ฮะ ไหนคะอ๋อปีนตรงนู้นเหรอฮะได้
ตรงนี้
เดี๋ยวป้าขอไปทางนี้นะโอ้ยกเยกหน่อยค่ะตรงนี้โอ้โหกล้องจะตกไปเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไม่น่ามาเลยโอ้ ยกเยกยกเยก
เอ๊ะ
ไหนเกสมาแล้วเหรอ
เอ๊ะ
โอ้ปีนตรงนี้ได้ด้วย
เดี๋ยวป๊าป๊า
ข้างบนมีอะไร
ปีนใหม่
เฮ้ยกายระวังตกนะ
มาเลย ไม่เป็นไรลุยเลยตกก็ตกนะ
ป๊าป๊าตกหนูเหยียบหัวเอง
<laughs> สนุกเลย
หนูยังไม่ไปนะป๊า
ไปไหนอะยังไม่ไปอยู่ตรงนี้ก่อนเหรอ
อัน นี้คือคุกข้างล่าง เฮ้ยไม่ได้
นี่เห็นมองไปด้านขวาเปล่านี่เมืองนี่อยู่นี่ค่ะ เมือง Sibenik อยู่ตรงนี้เดี๋ยว อะไรปวดฉี่ ไปฉี่ก่อน <laughs> ปวดฉี่ก็ไปฉี่สิ
ไปกันเองเลย
อันนี้ให้ดูวิวนะฮะจากตรงนี้ คือหลังคานี่สีเดียวกันหมดเลยแล้วก็ โอ้สวยมาก จะถ่ายรูปตรงนี้ต้องปีนกำแพงสูงตรงนี้ค่ะ <laughs> มาลองขึ้นไปดูดิเอาขึ้นไปตรงมุมสิ ฮะ อ๋อมามีตัวช่วยค่ะมาฉลาดมากค่ะ มาอย่าทำเก้าอี้เขาหักนะฮะ
ไม่หักหรอก
<laughs> นั่นไงนั่นไง
กระโปรงเปียกเลย
ทำอะไรคะ อุ้ยมาฉี่แตกอะฮะ
น้ำเนี่ย
น้ำนี่ <laughs> ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปค่ะไหวไหมฮะ ไหวไหม
โอ้ เก้าอี้มันแบบว่า
ไม่มาเอาห่างหน่อยดิแล้วมาก็ปีนขึ้นไป ไป
จะยืนได้ไหมล่ะห่าง
ไป แค่นั่งลงไปเอง มันจะรอดไหมคะเนี่ย ไหวไหมคะได้อยู่ค่ะสวย เป็นคนตัวเตี้ยๆแล้วอย่างนี้พออย่างนี้ถึงจะได้อากาศสูงนะ
ใช่แล้ว
<laughs> สูงมากเลย มันอะไรคะมาดามแอนเนี่ย
ปืนใหญ่ค่ะ
จริงเหรอขึ้นไปดูกันดีกว่า มันยิงได้จริงๆป่ะฮะ
ไม่ได้ละมั้ง
เนี่ยกรุงศรีอยุธยาแตกเพราะที่นี่แหละไม่ยอมให้ยืมปืนใหญ่
เยี่ยมไหม
<laughs> โอ้ย ทำไมมันยิงหากันล่ะมามะ ฮะน้องมามะเอาธงชาติให้มันพัดลงมาหน่อยสิฮะ
ไม่ได้ค่ะ
เปล่าค่ะ <laughs> ไม่ช่วยค่ะ เจ๊กายมายิงปืนใหญ่แล้ว ปืนใหญ่ค่ะ นี่ป๊าป๊าขึ้นมาได้ไง สูงไหม <laughs> นี่ยิงค่ะยิง มายิงปืนใหญ่แล้ว
ระเบิด
ยายมายืนตรงนี้
อ๋อใช้กล้องเอาเลยเหรอ นั่งไปข้างหนึ่งไปน้องจะได้อยู่อีกข้างได้อ่ะ <laughs> จริง นั่งข้างเดียวพอนั่งข้างเดียวพอ
นั่งห้อยขา
นั่งห้อยขามาไปยืนข้างๆอีกทีหนึ่ง อ่ะเอ้ยยกขาด้วยเอามาอีกทีโอ้โหโอ้โห <laughs> ยิงไปไหนครับปืนใหญ่นี้
ยิงไหมนี่แหละค่ะ
มีอะไรด้วยเหรอในถังอ่ะ
ปืนค่ะ
เฮ้ยจริงเปล่า นี่ของจริงเหรอ
สนิมขึ้นเกือบ
ของจริง
โอ้มันระเบิดได้ไหมฮะ
มันเป็นเหล็กอ่ะ
แล้ว
ฮะ
ของจริงมันต้องเป็นแบบพวกดินปืนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ป๊าขึ้นไปบนนั้นได้ไงอ่ะ
ป๊าใช้เอ็กโต พาโตนุ่ม
โต หายตัวไป
เอ็กเฟกโต
เอ็กเช็คโต หายตัวไป
<laughs> วิวสวยมากเลยเนาะ ป้อมนี้จริงๆยังไม่ได้บอกชื่อเลยชื่อ Barone
บา
หรือ Barone นี่แหละอ่านไม่ค่อยถูก
อืม
มันสามารถเดินไปตรงนู้นได้เปล่าคะ
ไม่รู้เลย
น่าจะได้นะมี จากไปค่ะยังขอกันมาสายกระพานกันนิดนึงอะโยกเอวบริหารเอวใช่ไหมคะ จะได้ รูปร่างดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปป้อมนู้นต่อนะ
ใช่ค่ะ
เป็นป้อมนู้นต่อ
ไปล้างมือเข้าห้องน้ำ
เนี่ยป้อมนู้นป้อมนู้นเดี๋ยวเราไปป้อมนี้ฮะ
ทุกอันต้องใส่ตึก
เดี๋ยวไปเจอน้องป้อม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย